นิทานเรื่องเจ้าหญิงทะลุตำนาน การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเจ้าหญิงคนหนึ่งอาศัยอยู่ในอาณาจักรอันห่างไกล เธอมีชื่อว่า บัตเตอร์คัพ บัตเตอร์คัพ เป็นเจ้าหญิงที่สวยและฉลาด แต่เธอก็เป็นคนขี้เหงาและโดดเดี่ยว วันหนึ่ง บัตเตอร์คัพกำลังเดินเล่นอยู่ในสวนดอกไม้ เห็นเด็กชายคนหนึ่งกำลังเล่นอยู่ เด็กชายคนนั้นชื่อ เวนดี้ เวนดี้ เป็นเด็กชายที่ร่าเริงและสดใส บัตเตอร์คัพเห็นเวนดี้ก็รู้สึกชอบ จึงเข้าไปทำความรู้จักกับเวนดี้ บัตเตอร์คัพและเวนดี้กลายเป็นเพื่อนกัน พวกเขาเล่นด้วยกันทุกวันบัตเตอร์คัพก็เริ่มมีความสุขมากขึ้น วันหนึ่งบัตเตอร์คัพและเวนดี้กำลังเล่นกันอยู่ ทันใดนั้นก็มีพายุหมุนขนาดใหญ่พัดเข้ามา พายุหมุนดูดบัตเตอร์คัพและเวนดี้เข้าไป เมื่อบัตเตอร์คัพและเวนดี้ฟื้นขึ้นมา ก็พบว่าตัวเองอยู่ในโลกแห่งเทพนิยาย บัตเตอร์คัพและเวนดี้ต้องผจญภัยเพื่อหาทางกลับบ้าน ระหว่างการผจญภัย บัตเตอร์คัพได้เรียนรู้ว่าโลกแห่งเทพนิยายไม่ได้สวยงามอย่างที่คิด มีอันตรายมากมายรออยู่ แต่บัตเตอร์คัพก็ได้รับความช่วยเหลือจากเวนดี้และเพื่อนๆของพวกเขา พวกเขาช่วยกันเอาชนะอุปสรรคต่างๆ และในที่สุดก็กลับสู่โลกแห่งความเป็นจริง บัตเตอร์คัพได้เรียนรู้ว่ามิตรภาพเป็นสิ่งสำคัญ เธอมีเวนดี้และเพื่อนๆของเธออยู่เคียงข้าง เธอจึงไม่เคยรู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป คติสอนใจ มิตรภาพเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อนที่ดีจะช่วยเราผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก นิทานเรื่องนี้ยังสอนให้เรากล้าที่จะเผชิญกับอุปสรรคต่างๆ อย่ายอมแพ้ง่ายๆ เพราะความสำเร็จอยู่ข้างหน้า